ยังสิงามจัง
ใส่ถ่ายไป
พูนเฮาไปถ่ายตรง
ถ่ายอยู่ต้นกล้วย
พี่น้องเอ้ย เพิ่นตึกปลาแม่ใหญ่ เฮานี่ล่ะ แม่ใหญ่สม พ่อใหญ่แดงนี่ล่ะ บ้านดอนแคนนี่ล่ะ เพิ่นเอามาตึกปลา พุ่นก็ได้หลายอยู่ บัดย่อบัดนี้มันสิคือได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งกำลังเล่าจังงำย่อแม่ใหญ่
มืออยู่ห้วย
เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งเด้อ มันสิถืกบ่นี่แม่ใหญ่
มา
จักแล้ว
ยกขึ้นแตกเออเดี๋ยวละ
น้ำห้วยเขาก็
คือบ่ถืกปื้อจักบาทแน่นอน เห็นว่าก็ได้
โอ้ มืออยู่ห้วยอยากให้มาทายบ่หนีว่ะ
บ่ได้จักโตติแม่ใหญ่ โอ้ย ก็บ่ถืกจักโตเนาะ
บ่ถืก มันถืกยามมันแล้ว
หมดยามมัน
มันถืกยามใดซั่นแม่
แต่เช้ามาเที่ยง
เช้า เช้าเช้า
อันนี้มันสวยแล้วเนาะ มันแดดแล้วเนาะ
บ่ายแล้ว
แต่ปลากระแยงน้อยตัวเดียวบ่ออกจักเทื่อ
ว่าสิอันเมียแล้ว
หอมน้ำหมากแล้วไม่แย่งห่วยๆ อยู่
โอ้ย
หมู่พ่อใหญ่อันเลี้ยนไปตึกอยู่ไสซั่นน่ะพ่อ
ทางเทิงนี่ ขึ้นไปในบ้านนี่
ไปจงอางเฮาไปทางพุ้น เฮาออกห้อมพี่
ขึ้นไปนี่
เบิ่งสะพานหม่องขึ้นมา พี่น้องเอ้ย หม่องขึ้นมาอยู่กระท่อมน้อยเล่าพ่อใหญ่
ให้แม่ไปทางตรง
พุ้นน่ะ พ่อใหญ่นั่งของหมอกแข็งแมกอยู่จงอางก็อยู่นี่นะ มาเบิ่งตึกสะดุ้งของบ่เห็น มันถึงในสะดุ้งเห็นแต่อยู่ในตรงเพิ่นจ้า แต่กี้หม่องนี้ก็คนก็เอิ้นนั่น หน้าพ่อใหญ่จานเกนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย อ้อมแก้วนี่แหล้ว แต่กี้มีกกตาลอยู่นี่ สมัยซุมื้อนี่เพิ่นเฮ็ดดีแล้วเนาะพี่น้อง
เริ่มใสขึ้น
มันเป็นฮ่องไหลลงไปห้วยเบิ่งแน่ล่ะ แม่ตึมมาบ่จื่อบ่ได้จักเทื่อ บ่ได้มาจักเทื่อหลาย ได้จื่อบ่ได้ พ่อใหญ่เรามาเฮ็ดหม่องตึกปลาอยู่นี่ว่าซั่นแล้วว่า
คือผ้าเหลืองพระแหม แดง เป็นสีแดงซั่นแหม
พุ่นค่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย จะแม่นงามหน้าแม่ฤทธิ์จ้า
แดงแล้วว่านั่นบัดนี้ไข้แล้วก็ว่าอ้วนขึ้นมา กินข้าวให้ว่า โอ้ย กิน
มีบ่อึดบ่อยากอีหยังเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย จะแม่นบ่อึดบ่อยากคัก อันนี้ก็ห้วยนั่นแล้วนี่จ้า ห้วยก็น้ำไหลจนๆ อยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ห้วยใหญ่สายไผ่จานจ้า สิลงไปพู้นบ้านไผ่จานพู้นแล้วนี่ลงไปจ้า มาแต่พู้นไกลๆ พู้นน่ะ น้ำห้วย ห้วยสายนี่มันสิลงไปบ้านไผ่จาน พาพี่น้องเบิ่งห้วยกันจ้า เบิ่งในน้ำพุ้นน่ะ เฮ้อ โอ้ย ยังโค้งคือเก่าอยู่ตัวนี้เนาะ ห้วยเนาะ เบิ่งในน้ำไหลจนๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ตึมก็บ่เคยออกมาจักเทื่อดอก นี่เขาเอิ้นอ้อมแก้ว หน้าพ่อใหญ่จานเกนั่นล่ะจ้า เบิ่งน้ำห้วยนะพี่น้อง พวงทองฟ้าสวยบ่จ้า พุ้นน่ะ เขางามงาม บักแตงตัวนี้พุ้น ห้วยคุโรคีรีอยู่ เห็นบ่จ้า พุ้นบักแตง แตงเพิ่น แตงงามงาม พาพี่น้องไปเบิ่งสะดุ้งทางนี้ก่อน นี่ป่าข้าวเพิ่นจ้า ป่าข้าวเพิ่นก็งามคัก ข้าวเทิงงามเทิงเพิ่นดำเทิงเพิ่นสามเอา พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่สิย่ออีกแล้วบ่ มาทางพี้บาดเห็นแม่ใหญ่ย่ออยู่พุ้น <laughs> มันสิได้บ่น้อบาดนี้
เอาเบิ่งบาดนี้ค่ะ
ว่าแม่นสิมีตัวหนึ่งอะ
<laughs>
ว่านี่แม่ออกวัดมาแม่มา ถืกคราวเดียวน้ำไหลลึบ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 มา โอ้ย
ถืกบ่แม่ใหญ่
ว่ามีตัวหนึ่ง
โอ้ ไหนอีหลีต้น <laughs> ป้าได้จักตัวจงอาง สะดุ้งคือทางผีบ่เห็น มันขาวบ่แม่ใหญ่ โอ้ ยกขึ้นกันน่ะ
ปลานั่งลงมาแล้วเนาะ มัน
โอ้ มันได้อยู่ต้นนี่พี่น้องเอ้ย ได้จักตัวแล้วแม่ใหญ่ จงอางไทยเอาแต่แม่ใหญ่มาตักเอาอยู่นั่น
เฮ้ย มีแต่เหอะ
ตัวพุ่นมันบ่ออกบ่
บ่
บ้านเนี่ยสิหันสะดุ้งเอาล่ะ
ถืกได้จักโตแล้วแม่ มันอยู่ไกลมันเลยบ่เห็นทางกำนี้ โอ้ บาดนี้ได้สามโตบ่ <laughs> แม่ตึมไฟอยู่ฝั่งนั่น จงอางอยู่ฝั่งนั่น <laughs> คนละฝั่งมันได้ไกล โอ้ย มันถืกอยู่ มันได้สองสามโต กับเรากำลังเอาโตลงอีกแล้วจ้านั่น ผู้เฒ่าตึกสะดุ้ง ผู้เฒ่าอายุ 70 กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย ยังย่อสะดุ้งได้เสยอยู่แล้ว
ปีแล้ว
ได้จักปีแล้วแม่ใหญ่
76
76 ปี <laughs> ยังย่อสะดุ้งได้ผู้หนึ่ง 76 ผู้หนึ่ง 79 จ้า แม่ใหญ่ไปวัดไปวัดมาแล้วก็มาตึกสะดุ้ง พุ่นจงอางอยู่ไกล คือบ่เหลียวเห็นจงอาง บ่เหลียวเห็นคนอยู่ในกระท่อมเลยวะ เอา คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เห็นแต่สะดุ้งอยู่ไกลๆ พุ่นนะจ้า